ดิษฐ์งานเนี่ยวันสองวันนี้นะครับ เราวาง plan บินของเรานะครับ เราก็จะได้เห็นงานของเราในบนท้องฟ้านะครับ แล้ว ตอนที่เขาเห็นนะครับ ก็คือเขาจะเกิดความภาคภูมิใจมากเกิดดีใจมากแล้วที่ได้เห็นงานของเราบนท้องฟ้าให้คนอื่นได้เห็น นะครับ แล้วก็ มีโอกาสได้ เมื่อปีที่แล้วก็มีโอกาสได้เริ่มจากการ การบินโดรน แต่ว่าเป็นบินโดรนที่บังคับรีโมทนะครับ ที่ ที่โรงเรียนอะไรครับ
พรศิริกุลครับ
ที่โรงเรียนพรสิริกุลนะครับ เป็นแข่ง โดรนนะครับ บังคับมือนะครับทำภารกิจนะครับ แล้วก็ได้ได้รางวัลที่สามด้วยนะครับ เป็นรางวัลนะครับ ได้รางวัลที่สามมาอยู่ตอนนั้นอยู่ปสามนะครับ แล้วก็ เมื่อวัน วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ผมกับเขาเนี่ยนั่งอยู่หน้าทีวีนะครับ โดรน mission ของหนูน้อยเจ้าวิหานะครับสองชั่วโมง เมื่อวันอาทิตย์ที่แข่งที่ โรงเรียนเบญจมาศที่ปัตตานีเนี่ยผมก็นั่งติดตามอาจารย์อยู่ด้วยครับ เรื่องรุ่นอาจารย์อยู่ นะครับอ่าก็ถือว่าเป็นโดรน mission ที่เขียนโปรแกรมกับกับ Python นะครับ ผมเชื่อว่านะครับ เยาวชนในจังหวัดกระบี่เนี่ยยังโอกาสในส่วนร่วมในงานของเทคโนโลยีนี้ค่อนข้างน้อย นะครับ ถือว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าในภาคใต้นะครับ มีแค่สี่จังหวัดนะครับ ที่เขาจัดนะครับ นี่ก็เป็นครั้งที่สาม นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของของเยาวชนในภาคใต้นะครับ ที่เราจะได้เรียนรู้เทคโนโลยีนะครับที่ใช้ในอนาคตที่ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ขอน้องๆตั้งใจเลยนะครับ เพราะว่า เรา จะหาโอกาสแบบนี้ได้นี่ยากมากนะครับ เราต้องไปแต่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ผมก็เนี่ยคุยกับเขาแล้วว่าจะตั้งใจเลยว่า เดี๋ยวจะหาซื้อโดรน แข่ง mission นะครับ ในรอบต่อไปนะครับ ก็ตกลงกันแล้วเขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะแข่ง นะครับ ภาษา Python นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ครับอาจารย์ครับมีเรื่องถามสักนิดนะครับอย่างท่านอาจารย์ธีรวัฒน์เนี่ยครับเด็กที่ไปเข้าปิโตรเลียมเนี่ยส่วนของการอบรมโดรนไปช่วยอะไรได้บ้างครับ
ครับก็ ก็ให้ทำ portfolio ครับเอาผลงานเนี่ยครับไปประกอบการที่เข้าเรียน
ซึ่ง ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอา portfolio ก็ส่วนหนึ่งแต่ในการที่อบรมเรื่องการเขียนซอฟต์แวร์ของโดรนเนี่ย มันแล้วเด็กไปอยู่ที่ปิโตรเลียมเนี่ยมันเหมือนคนเหมือนเหมือนคนละทางเลย
ครับ
แต่ทำไมเด็กถึง นำไปใช้แล้วก็คิดว่ามันน่าจะไปต่อเนื่องกันได้ครับอาจารย์
เอ่อ จริงๆแนวทางเนี้ยก็ไม่ได้เกิดจากผมเองครับเขาคิดเองเลยครับอาจารย์ คือเขาบอกว่าตอนนี้เขาเรียนแค่พื้นฐานปีหนึ่งอาจจะไม่ลึกมากแต่ปีสองเนี่ยเขาจะไปฝังตัวอยู่กับบริษัทที่เป็นบริษัทน้ำมันนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเสนอ ทำโปรเจกต์ตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าจะขนาดไหนนะครับแต่เป็นไอเดียของเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะสร้าง เอ ไอ ตัวหนึ่งที่สามารถสำรวจเครื่องปิโตรเลียมที่มันชำรุดหรือว่ามีอะไรที่สิ่งแปลกปลอมที่ทำให้เครื่อง อุปกรณ์เสียหายอย่างเงี้ยครับเขาจะสามารถทำประดิษฐ์ตัวโดรนเนี่ยครับไปสำรวจได้ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่เป็นการส่งเสริมให้ นอกจากเรียนโดรนแล้วไม่ใช่ไปนำซอฟต์แวร์ไปทำเกี่ยวกับโดรนอย่างเดียวยังไปต่อเรื่องของเรือหุ่นยนต์นะครับแล้วก็เรื่องของระบบ เอ ไอ เพราะฉะนั้นการอบรมครั้งนี้เนี่ยก็ต้องฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วอาจารย์กับ ลูกชายนะครับลูกชายเลยลูกชายวันนั้น ว่าเขาทำได้นะครับอาจารย์สอนอะไรยังไงเขาครับเขาถึงทำได้เนี่ยแล้วสิ่งที่เขาทำรูปจรวดเนี่ยแล้ววันนั้นจรวดขึ้นไปเนี่ยเขารู้สึกยังไงครับอาจารย์ อาจารย์อยากให้ไปยังไงต่อด้วย
อ่านะครับก็ วันนั้นเนี่ยพอเขาได้เห็นรูปจรวดของเขาในผมถามเขาเลยว่าเขารู้สึกตื่นเต้น อ่าเหมือนกับตื่นเต้นมากนะครับที่ได้เห็นบนท้องฟ้าและวันนั้นนะครับชาวย่านตาขาวนี่เยอะมากเลยนะครับที่มาชมเต็มสนามฟุตบอลเลยนะครับมาชมผลงานของน้องๆนี่นะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยผมถามเขาว่าวันนี้เนี่ยเขาอยากจะทำรูปอะไรแต่เขาก็ บอกอย่างนี้ครับอยากทำรูปอะไรครับ
โลโก้แมน
อยากทำโลโก้แมนยูนะครับ
<laughs> โลโก้แมนยู
เพราะว่าชอบฟุตบอลนะครับก็เลย ครั้งนี้ก็อยากจะเนี่ยนะครับอยากจะทำโลโก้แมนยูนะครับเดี๋ยวแล้วก็เขาวันนั้นผมก็ผมก็สอนให้แล้วก็กลับไปที่โรงแรมกลางคืนก็เขาก็ทำ อ่าเขาเขาก็ทำเองของเขานะครับก็เป็นโปรแกรม สาม ดี ที่ไม่ยากนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นงานวิจัยของคนไทยนะครับที่ว่าน่าชื่นชมมากเลยนะครับแล้วก็น้องๆนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์พิสิทธิ์แล้วก็ทางสมาคมน้องๆเสื้อสีขาวนะครับน้องนายทีมงานของน้องนายนะครับก็ช่วย support ให้กับคนเข้าอบรมได้ตลอดเลยครับขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองครับอันนี้ผลของการมาอบรมครั้งนี้นะครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับและท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านได้เมตตาเราก็ยังเดินทางไปทุกจังหวัดนะครับงั้นขอลำดับเหตุการณ์เข้าสู่พิธีการเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณผู้มีประสบการณ์ในการบินโดรนทั้งสองท่านนะคะทางในส่วนของท่านอาจารย์สมพงศ์นะคะและก็อาจารย์ธีรวัฒน์ทองแพ้วนะคะค่ะนับว่าเป็นโอกาสดีอย่างที่นำเรียนไปนะคะจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดหนึ่งที่ได้ถูกเลือกให้อบรมในครั้งนี้นะคะ ซึ่งทางทางอาจารย์พิสิทธิ์นะคะเขาได้ติดต่อประสานงานมายังท่านสมชาติไกรแก้วแล้วก็ท่านรองศิรินาถอารีนะคะเพื่อ